ไปค่ะ เราจะพาไปเก็บถั่วนะคะ น้องถั่วฝักยาวของเรานะคะ มันฝักใหญ่แล้วว่ามันพองแล้ว นี่ เห็นไหม เห็นไหม ไม่ทันมดแล้ว มดกินก่อนแล้ว เนี่ย มดกินก่อนเราตลอดเลย กินทีละฝัก โอ้ย ดีจังเลย ได้กินทีละฝัก อันนี้ก็กำลังออกใหม่นะคะ นี่ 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 ได้เก็บกินทีละฝักนะคะ สุดยอดไปเลย แล้วก็นี่ อันนี้แบบน้องเล็กมากเลยนะคะ เพราะว่าน้องไม่โตนะเนี่ย น้องตัวนิดเดียวอะ แต่น้องออกอะ น้องออกอะ แล้วไม่รู้ว่าน้องจะรอดไหมเนี่ย หอยเจดีย์มันไต่อีกแล้วเนี่ย หอยเจดีย์นะคะ เขี่ยหอยเจดีย์ออกก่อนนะคะ อันไหนได้กินก็กินนะคะ ไหนไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรนะคะ ปลูกแบบสวยๆ ว่างค่ะ ว่างจัด มดมันจะกินก่อนเราตลอดเลย ดูกะเพราเป็นแบบนี้ไปแล้วอะ กะเพราฉัน
Disconnected. Connected.